I just wanted you to never change. You're foolish and you're blue. That's what I like about you. You put me back together when I'm breaking. And that's what I like about you. Yeah, I just wanted you to stick around. 'Cause no one's
ค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่คอคอดกระนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่นักท่องเที่ยวจะต้องมานะคะ แล้วก็มีความน่าสนใจนะคะ ที่นี่นะคะคอคอดกระนะคะคอคอดกระหมายถึงพื้นที่ที่แคบที่สุดของแหลมมาลายูนะคะ อยู่ที่ อำเภอกระบุรีนะคะ จังหวัดระนองค่ะ แล้วก็กับ อำเภอ ตะหวี จังหวัดชุมพรนะคะ โดยระยะ ที่ตั้งของอำเภอกระบุรีทางด้านมหาสมุทรอินเดียนะคะทุกคน มาจนอ่าวไทยที่จังหวัดชุมพรนะคะ ที่เรียกว่าคอคอดกระนะคะทุกคน ก็เพราะขนานนามตรงนี้ว่าเป็นชื่อเมืองของกระบุรีนะคะ หรือ ตามชื่อแม่น้ำนะคะ ชื่อว่าแม่น้ำกระบุรี พื้นที่ตรงนี้นะคะ มีแคบมากนะคะทุกคน กว้างแค่ 50 กิโลเมตรเองค่ะทุกคน ค่ะ ประเทศไทยสนใจ คอคอดกระตั้งแต่สมัยพระนารายณ์แล้วค่ะทุกคน ก็คือสมัยกรุงศรีอยุธยาเลยนะคะ ก็คือนานมากนะคะทุกคน ก็เพราะว่าบริเวณแถวนี้เป็นหนึ่งบรรดาสถานที่ 3-4 จุดนะคะ ที่นักวิชาการกำลังวางแผนแนวทางศึกษาที่เหมาะสมที่จะขุด คลองระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับสมุทร กับอ่าวไทยนะคะ เพราะว่ามีความสำคัญมากนะคะ ก็เลยทำให้เมืองระนองอะค่ะ เป็นสถานที่ที่แบบว่ามีเอกลักษณ์อีกที่หนึ่งเลยที่น่าสนใจนะคะ แต่ เขาไม่ได้ขุดนะคะ เพราะว่าถ้าจะทำการขุดอะค่ะ มันจะต้องมีอะไรที่ทำให้แบบว่าสั่นคลอนกันค่ะทุกคน ก็เลยทำให้ไม่ได้ขุด เกิดขึ้นมานะคะ เพราะว่าในเรื่องของอิทธิพลด้านหลายๆด้านนะคะ ทั้งอินเดียทั้งมหาสมุทรอินเดียทั้งอ่าวไทยอะค่ะ มันเลยทำให้ เหมือนจะมีอิทธิพลแบบว่าเข้ามาจับจองอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้ไม่ได้ขุดเลยนะคะ ก็เลยทำให้เป็นที่อนุรักษ์ของชาวนักท่องเที่ยวได้ดูกันค่ะ แค่นั้น บาย
คอคอดกระกิ่วกระที่เที่ยวระนองจุดชมวิวสวยที่แคบที่สุด ที่เที่ยวภาคใต้ของระนองเป็นพิกัดทางธรรมชาติสวยๆ ที่ไม่ควรพลาดเลยหนึ่งในนั้น ก็มีจุดชมวิวที่เป็นส่วนที่แคบที่สุดของคาบสมุทรมลายูเลยนั่น ก็คือคอคอดกระ หรือกิ่วกระนั้นตามเราไปดูวิวสวยๆ ที่ช่องแคบแห่งนี้กันดีกว่า คอคอดกระหรือที่เรียกว่ากิ่วกระนั้นเป็นส่วนที่แคบที่สุดของคาบสมุทรมลายูตั้งอยู่ในเขตบ้านทับหลีตำบลมะมุอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง และอำเภอสวีจังหวัดชุมพร ซึ่งในบริเวณนี้จะมีแผ่นป้ายคอนกรีตขนาดใหญ่จำลองเอาไว้เป็นจุดถ่ายภาพเช็คอินนั่นเองค่ะ เพราะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองระนอง และยังเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของแม่น้ำกระบุรีที่ไหลพาดผ่านพรมแดนไทย เมียนมาอีกด้วยค่ะ โดยพื้นที่ในบริเวณคอคอดกระจะมีระยะทางจากฝั่งทะเลตะวันตกไปถึงฝั่งตะวันออกนั้นกว้างประมาณ 50 กิโลเมตร ซึ่งมีส่วนที่อยู่ในไทยในฝั่งตะวันออกมีความกว้างเพียง 9 กิโลเมตร ส่วนฝั่งตะวันตกอยู่ในเขตปกครองของเมืองตราประเทศเมียนมานั่นเองค่ะ ในอดีตนั้นคอคอดกระถือได้ว่ามีความสำคัญอย่างมาก เพราะเคยเป็นเส้นทางเดียวที่พม่าใช้เดินทัพผ่านภูเขาสลับซับซ้อนแล้วลัดมาทางช่องเขาเข้ามาตีหัวเมืองปักใต้ที่ฝั่งทะเลตะวันออกค่ะรวมถึงยังเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญทางเศรษฐกิจตั้งแต่ในสมัยพระนารายณ์มหาราชแล้ว เพราะเหมาะสมกับการขุดคลองตัดผ่าน และใช้เป็นทางลัดเพื่อร่นระยะทางในการเดินเรือนั่นเองค่ะสามารถจากฝั่งทะเลอันดามันเข้ามายังอ่าวไทยได้เลยไม่ต้องอ้อมไปทางแหลมมาลายูแล้ว ซึ่งในช่วงสมัยรัชกาลที่ 4 นั้นทางฝรั่งเศสก็มีความคิดที่จะขุดคอคอดกระแต่ก็เกิดความขัดแย้งกับประเทศอังกฤษเกี่ยวกับผลประโยชน์ของธุรกิจท่าเรือในปีนังและสิงคโปร์ซึ่งเป็นทางเดินเรือเก่าแก่รวมทั้งยังมีปัญหาพรมแดนเมียนมาไทยซึ่งกั้นด้วยแม่น้ำกระบุรีด้วยส่วนในปัจจุบันนั้นการจะขุดคอคอดกระก็ยังคงไม่เกิดขึ้นค่ะ เพราะมีการกระทบต่อความมั่นคงของชาติทางด้านการทหารนั่นเอง เลยทำให้ที่คอคอดกระกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชมวิวสวยๆถ่ายรูปเช็คอินของระนอง หรือจะเรียกได้ว่าเป็นที่เที่ยว unseen ก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะหาชมได้ยากมากๆใครแวะไปเที่ยวระนองก็อย่าลืมไปเช็คอินชมวิวงามๆของแม่น้ำกระบุรีกันนะ
Threw our fears away to just embrace this madness we were made to snap together, trying to catch the moments before they fade and slip away, 'cause everything's gonna change. But baby, I just wanted you. I just wanted you. I used to be so lost, I floated through a fog, always so unsure, never knowing what I want. You came and woke me up with your electricity. Oh baby, can't you see?
I just wanted you. I just wanted you. I just threw our fears away to just embrace this magnets we were made to snap together. Try to catch the moments before they fade away. 'Cause everything's gonna change. But baby, I just wanted you.